ทดลองเครื่อง ซี พี สองร้อย เอฟ ครับ เครื่องปลูกมันสำปะหลังสำหรับรุ่น เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด โชเฟอร์เราจ้างท็อปนะครับ เดี๋ยวลอง ทดสอบประสิทธิภาพของเครื่องปลูกมันดูนะครับ นี่คนป้อนมัน น้องจ๋า แล้วก็ ช่างเนกครับ จากคูโบต้าเพชรบูรณ์ครับนี่ทั้งทีมงานเลย มาลองเครื่องกันดูมาลองกันดูครับ ว่าจะเป็นยังไง เอาละครับ ทีมงาน โอเค พร้อมนะครับ พร้อมเข้าที่แล้วครับ มาทดสอบรถ แทรกเตอร์ตัวใหม่ครับ เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด ครับ กับเครื่องปลูกมัน ซี พี สองร้อย เอฟ คูโบต้าครับ เป็นปลูกได้ทีละสองร่องเลยนะครับร่องคู่นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับ เครื่องปลูกมัน ซี พี สองร้อย เอฟ นะครับ อันนี้ทำสี่ขั้นตอน ในครั้งเดียวเลยนะครับ อ รองพื้นด้วยปุ๋ยยกร่องตัดท่อนแล้วก็ปลูกนะครับ